สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ฝนตกรินค่ะ ทุกคนค่ะตกทั้งวันทั้งคืนมันก็จะแฉะแบบนี้ดูป้าบัว เอาถุงปุ๋ยมาปูไว้เดินเดินไปเก็บผักค่ะ เวลาเข้าไปเก็บผักต้องใส่รองเท้าบูทค่ะ ฝนตกชื้นแฉะหมดค่ะ ข้างบ้านป้าบัวเนาะเนี่ยค่ะ รองน้ำไว้ ถ้าไม่รองก็จะกระเด็นเข้าประตูบ้านค่ะ นี่ เข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว2 สิงหาค่ะ วันที่2 สิงหา ดูดอกเข้าพรรษาป้าได้น้ำฝน พืชผักได้น้ำฝนก็จะเป็นแบบนี้ดู กระชายค่ะ กระชาย กระชายเหลืองกระชายแดงค่ะ ดอกเข้าพรรษาค่ะอันนู้น <laughs> ป้ามามัดไว้อีกรอบ อันนี้ยังไม่ได้มัดค่ะ ดู วันนี้ต้องมัดละ มัดติดหลักไว้ เพราะว่าเขาได้รับน้ำฝนเนาะดอกเขารับน้ำฝนก็โน้มลงค่ะ แต่ก็สวยงามดีค่ะ สวยงามผักอีตูค่ะผักอีตูหน่อไม้ฝรั่ง หอมค่ะ จิงจูฉ่ายได้ปุ๋ยเกตได้ฮอร์โมนได้ นมไปงามเขียวอุ้มหุ้มเลย เนี่ยค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง เมื่อวานเนี่ยเก็บผักกาดหินไปกินกับลาบเนื้อหมดแล้ว หน่อไม้ฝรั่งหวานหวานกำลัง เป็นหน่อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นู่น ยอดมะระขี้นกป้าบัวตัดแล้วนะคะ เนี่ยตัดแล้วดู แค่2-3 วันเลื้อยออกมา กระเจี๊ยบเขียว ไม่ได้เก็บเมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บเนาะดู พอเก็บอีกแล้ว เนี่ยค่ะ ฝนตกค่ะทุกคนชื้นแฉะไปหมด แล้วแก๊สหมดในวันฝนตกรินค่ะ มาดู <laughs> นี่ แก๊สหมดในวันฝนตกริน แล้วก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วน ป้าจะอุ่นข้าวเหนียวให้หลาน <laughs> นี่เอาจะได้กินไหมหนอ <laughs> เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียน นี่ข้าวเหนียวนิดนึง เนี่ยค่ะ <laughs> แก๊สหมดในวันฝนตกรินนู่นแหละค่ะ ตอนไปส่งหลานก็จะเอาถังแก๊สไปด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็นถังใหม่มา พอจะไปตอนนี้มันแฉะหมดเลย แฉะหมดหน้าบงหน้าบ้านเนาะเรายังไม่ได้เทปูนแฉะไปหมด เพราะว่าเราขับรถปิกอัพออกเข้าออกเข้าออกมันเป็น น้ำฝนเนาะ แล้วก็ ขี้เลนเจอน้ำฝน เละค่ะหน้าบ้านก็เละ เพราะว่า ทุกปีอะเราไม่ค่อยได้ใช้นานๆจะขับออกไปธุระไป พาหลานไปหาหมอฉีดวัคซีนหรือไปทำธุระ อันนี้ขับออกวันละ2-3 รอบ เช้าก็ไปส่งหลานเย็นก็ไปรับหลาน เละหมดค่ะ ดู ท้องฟ้าเป็นน้ำเลย เนี่ยค่ะ ป้าพาชมบรรยากาศ ฝนตกริน ซักผ้าไปด้วย เช้ามานี่ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วน เสร็จภารกิจแล้วก็ไปส่งหลาน ส่งหลานกลับมาก็ทำภารกิจต่อ งานแม่บ้าน นู่นค่ะ ป้าถึงว่ามันแฉะ ฝนตกมามันแฉะ ป้าถึงปลูกผักในกระถางไง แฉะ อันนี้มะเขือลายคางกบ ป้าก็เอาถุงปุ๋ย ที่เราใส่ไปซื้อดินซื้ออะไรมานั่นแหละ เอาไปใช้ต่อมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นถุงเก่าเป็นผุอะไร ป้าก็ไปปูคลุมหญ้านะคะ ตรงนั้นปลูกถั่ว ป้าก็ถอนถั่ว ตรงนั้นปลูกแตง ป้าก็ยกหอมยกอะไรไปตั้งให้มันสูงค่ะ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ มาแบบคลิปสั้นๆเนาะ มาทักทายกันยามเช้าๆว่าฝนตกรินค่ะ ที่อื่นตกหรือเปล่า ตกรินหรือน้ำท่วมหรือเปล่าคะ คลิปนี้ป้าก็มาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ